สวัสดีค่ะ ยายฉิมนะคะ ยายฉิมจะมาคุยเรื่องนะคะ โทรศัพท์หายทำยังไง ตายแล้ว โทรศัพท์หายนะคะ ยังไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่ตกใจตรงที่ว่ามี appธนาคารอยู่ในเครื่องนะคะ จะเบิกถอนเงินแต่ละครั้งทำยังไงดี ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีทางธุรกรรมทางการเงินก้าวหน้าไปมากแล้ว สะดวกรวดเร็วสามารถชำระเงินผ่าน app นะคะ สแกน QR Code จ่ายเงินผ่าน Mobile Banking ได้โดยไม่ต้องไปที่ตู้ ATM ไม่ต้องไปที่ธนาคารนะคะ แต่หากว่าวันหนึ่งตายแล้วเราทำโทรศัพท์มือถือหาย ไม่อาจไปเบิกถอนเงินได้ แล้วทำธุรกรรมทางการเงินหรือโอนเงินออกจากบัญชีเรายังไงได้ ทีนี้จะทำยังไงนะคะ ขั้นแรกเราตกใจก่อน ตกใจเข้าไว้ก่อน เชื่อเถอะ ไม่มีใครไม่ตกใจ เมื่อรู้ว่าโทรศัพท์หาย อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ตกใจได้แต่อย่าตื่นตระหนก ตั้งสติใจเย็นๆนะคะ อันดับแรกให้แจ้งระงับการใช้ซิมโทรศัพท์นะคะ กับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือก่อนว่าเราใช้ของเครือข่ายไหน ให้โทรไปที่เครือข่ายนั้นนะคะ โดยสามารถติดต่อที่ call center ของแต่ละเครือข่ายได้นะคะ AIS หรือ DTAC หรือ TrueMove นะคะ โทรไปรีบด่วนจีเลยค่ะ ระงับซิมไว้ก่อนนะคะ แจ้งไปเลยว่าเราขอระงับการโทรเข้าโทรออกซิมนี้ เนื่องจากว่าซิมของเราโทรศัพท์ของเราหายนะคะ เสร็จแล้วเราก็แจ้งระงับบริการออนไลน์กับทางธนาคารนะคะ บัญชีที่เราได้ผูกไว้กับ app ในโทรศัพท์ว่าเราทำโทรศัพท์หาย ต้องการระงับบริการออนไลน์หรือ mobile banking ทั้งหมด mobile banking ทั้งหมดนะคะ ระงับไว้ก่อน แต่เราสามารถไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ตู้ ATM หรือที่ธนาคารได้นะคะ ใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตหรือเครดิตได้เหมือนเดิม ให้โทรเข้าไปที่ call center ของแต่ละธนาคารเลยนะคะ ขอระงับการให้บริการออนไลน์นะคะ ทาง mobile banking ทางที่ผูกติดไว้กับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ รีบเลยรีบเลยเดี๋ยวเงินหมด ต่อไปเราก็ต้องเริ่มตามหาโทรศัพท์ แต่ว่าจะตามที่ไหนหายไปแล้ว ลองใช้ฟีเจอร์การค้นหาโทรศัพท์เช็คตำแหน่งบนแผนที่ดูว่าโทรศัพท์ของเราอยู่ที่ไหน รวมทั้งพยายามติดต่อหรือหาทางติดต่อผู้ที่เก็บโทรศัพท์ของเราได้นะคะ ลองดูเผื่อว่าฟลุกหรือว่าโชคยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องพึ่งดวง เมื่อหาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอหรือหาเจอ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หายไปแล้ว เราก็ไปเปิดใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ ซื้อเครื่องใหม่ เปิดซิมอันใหม่ โดยขอใช้เบอร์เดิม ให้ติดต่อกับผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อขอเปิดซิมใหม่เบอร์เดิม จากนั้นจึงเปิดการใช้งานและล็อกอินเข้าไปนะคะ ล็อกอินเข้า app ธนาคารอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอาจต้องแจ้งทางธนาคารเพื่อขอเปิดใช้การทำธุรกรรมออนไลน์หรือ mobile banking อีกครั้งนะคะ เปิดใหม่ใช้ซิมเบอร์เดิม แน่นอนว่าเราควรจะป้องกันดีกว่าแก้ไขนะคะ หากโทรศัพท์มือถือของเรามีการติดตั้ง app ธนาคารไว้ เราควรเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราเอง เพื่อว่าเมื่อเราทำโทรศัพท์หาย ผู้ที่พบหรือเก็บได้ไม่สามารถเข้าไปใช้โทรศัพท์ของเราได้นะคะก็โดยการตั้งรหัสล็อกเครื่องโทรศัพท์ และควรใช้สแกนลายนิ้วมือนะคะ ควรสแกนลายนิ้วมือด้วยถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นรองรับนะคะ รองรับ หรือตั้งรหัส app ธนาคารให้เราได้ยาก ตั้งรหัสแต่ละบัญชีให้ต่างกัน หรือจำกัดวงเงินการทำธุรกรรมผ่าน app ธนาคารต่อวัน ให้ไม่สูงเกินไปนะคะ อย่าให้สูงเยอะ เพราะหายแต่ละทีถ้าหายเยอะมันเสียดาย ไม่บันทึกชื่อบัญชีหรือรหัสผ่าน เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เปิดฟีเจอร์ติดตามตำแหน่งมือถือนะคะ เอาไว้เปิดเอาไว้ว่าถ้าโทรศัพท์หายเราสามารถค้นหาได้ว่าตอนนี้โทรศัพท์เราอยู่ที่ตรงไหน ถ้าหากว่าเรามีบัญชีเก็บเงินไว้เยอะๆนะคะ ฝากไว้เยอะๆ และไม่ได้มีความจำเป็นต้องนำมาใช้จ่ายบ่อยๆ มีหลายบัญชี เราก็ไม่ควรผูกไว้กับ app ธนาคารนะคะ เราควรเลือกผูก app เฉพาะบัญชีที่เราไว้ใช้จ่ายประจำวัน และฝากเงินไว้ในจำนวนที่ไม่มากนัก อย่างน้อยเราค่อยช่วยป้องกันการสูญเงินก้อนใหญ่นะคะ หากมิจฉาชีพสามารถเข้ามาใช้งานโมบายแบงกิ้งในเครื่องของเราได้นะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมตั้งรหัสล็อกเครื่องโทรศัพท์ และใช้การสแกนลายนิ้วมือควบคู่กันได้ยิ่งดีนะคะ ขอบคุณผู้ชมที่ทนฟังจนจบนะคะ อย่าลืมป้องกันตัวเองนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ